สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊ก็จะวาดภาพแพนเค้กการ์ตูนนะคะ รูป Raven นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ในการ์ตูนเรื่อง ทีนไททันส์ นะคะ Raven เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยก็แปลว่ากานะคะ หรือว่าอีกานั่นเองนะคะ อาร์ เอ วี เอ เอ็น นะคะ ตอนแรกพี่อุ๊ก็งงนะคะ เพราะว่าหาเรื่องราวเกี่ยวกับ Raven นะคะ ภาษาไทยเขาก็แปลว่ากานะ พี่อุ๊ก็เอ๊ะ อะไรวะ <laughs> ก็แบบว่า เออ ไปดูคำแปล อ๋อ โอเค ก็ลืมไปว่า Raven นะคะ แปลว่าอีกานั่นเองนะคะ โดยตัวละครตัวนี้นะคะ ก็คือ อ่า เขาจะมีลักษณะเนี่ยเป็นแบบบุคลิกภาพเนี่ยเป็นแบบมืดมนแล้วก็ลึกลับนะคะ ตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ Raven เนี่ยก็จะมีผิวสีซีดนะคะ อม อมสีเทานะคะ มีตาสีม่วง แล้วก็มีคิ้วค่อนข้างหนานะคะ เธอมีผมตรงนะคะ เป็นลอนสีม่วง แล้วก็มีสัญลักษณ์อัญมณีสีแดงนะคะ อยู่ตรงกลางหน้าผากนะคะ หรืออัจนะจักระนั่นเองนะคะ Raven เนี่ยเป็นลูกครึ่งปีศาจนะคะ ใช้รูปลักษณ์ปีศาจของเธอหลายต่อหลายครั้งนะคะ แต่บ่อยครั้งนะคะที่การใช้ร่างปีศาจของเธอก็ทำให้เธอสูญเสียการควบคุมนะคะ เมื่อ Raven อยู่ในสถานะปีศาจนะคะ ดวงตาคู่ที่สอง ก็จะปรากฏขึ้นตรงบริเวณคิ้วของเธอนั่นเองนะคะ ชุดซูเปอร์ฮีโร่ของเธอเนี่ยก็จะประกอบด้วยสีที่เธอชอบก็คือสีน้ำเงินกรมท่านะคะ เธอมักจะสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินกรมท่าแบบที่มีฮู้ดนะคะ จับคู่รองเท้าบูทหุ้มข้อที่เข้าชุดกับพื้นรองเท้าสีเทาอมดำนะคะ เสื้อคลุมของเธอจะประดับด้วยอัญมณีทรงกลมสีแดงเข้มนะคะ คล้ายกับเข็มกลัดนะคะ ซึ่งช่วยปิดเสื้อคลุมนะคะ มันก็จะครอบคลุมเสื้อของเธอนะคะ แล้วก็ได้รับการ แก้ไขให้มีเสียงได้นะคะ แล้วก็เรืองแสงเมื่อมีปัญหาดังเช่นในบางตอนนะคะ ที่น่าสนใจนะคะก็คือ Raven เนี่ยเป็นสมาชิกของทีมคนเดียวเลยที่ปรับ ชุดเครื่องแต่งกายอยู่เสมอนะคะ ให้เหมาะอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่เธอต้องออกไปทำภารกิจนะคะ ก็ว่าไปก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่ดูมีความหม่นหมองอย่างชัดเจนนะคะ พี่อุ๊วาด Raven เนี่ยก็ว่าเออสีก็มีอะไรไม่เยอะนะคะ ก็วาดค่อนข้างง่ายนะคะ พี่อุ๊คิดว่าน้องๆอาจจะไปวาดตามได้นะคะ กลับด้านมาแล้วนะคะ ก็สวยงามเหมือนเช่นเดิมทุกครั้งนะคะ หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบนะคะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ